หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าวัสดุก่อสร้างหลายประเภทในบ้านเรา มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายแฝงเอาไว้เป็นส่วนประกอบ และหนึ่งในนั้นคือสารโครโซไทต์หรือแร่ใยหิน และล่าสุดเครือข่ายรณรงค์ยกเลิกแร่ใยหิน เรียกร้องให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงพิษภัยจากการใช้แร่ใยหิน ผ่านฉลากอกแตกบนผลิตภัณฑ์วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง
คิดว่า ในส่วนของแรงงานที่ทำกระเบื้องโดยตรงเนี่ยก็เสี่ยงผู้บริโภคก็เสี่ยง นะคะเพราะว่าผู้บริโภคหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยก็เป็นผู้ที่จะต้องใช้สินค้าจะต้องเผชิญกับบรรยากาศก่อสร้างอะไรพวกนี้คิดว่าเสี่ยงสูง นะคะเสี่ยงสูงแล้วก็ ถ้ายิ่งไม่มีการ ประชาสัมพันธ์หรือว่าไม่รับรู้ข้อมูลเลยเนี่ยก็ยิ่งอันตราย
สัญลักษณ์อกแตกที่แสดงบนผลิตภัณฑ์วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างหลายประเภท จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญกับกระแสความห่วงใยในสุขภาพ ทั้งในกลุ่มเสี่ยงผู้ใช้แรงงาน และกลุ่มผู้บริโภคด้วยเช่นกัน โดยข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกและองค์กรแรงงานสากลระหว่างประเทศ พบผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งเยื่อหุ้มปอด และโรคระบบทางเดินหายใจจากแร่ใยหินเป็นจำนวนมากในแต่ละปี
มันอาจจะไม่เห็นคนที่เป็นโรคมะเร็งเนื่องจากใยหินโดยตรง หรือมากเท่าไหร่นะ ในเมืองไทยใช่ไหมฮะเพราะได้รับเนี่ยมันน้อย และเท่าที่ทราบเนี่ยผลสะสมที่จะเกิดได้รับแร่ใยหินเข้าไปในร่างกายโดยการสูดดมจากผงก็ดีหรือดื่มน้ำจากชายคาที่น้ำฝนที่ชาวบ้าน มันก็แค่ผ่านไปแค่ ระยะหนึ่ง แล้วผงแร่ใยหินที่มันสะสมในร่างกายแล้วไปบุเยื่อหุ้มปอดทำให้หนาขึ้นนั่นคือโรคปอดเนี่ย ระยะเวลาฟักตัวโรคนี้มัน 30-40 ปีต่อคนน่ะ กว่าจะเห็นผลน่ะนอกจากคนที่ทำงานในโรงงานจริงๆมีการเสียชีวิตเนื่องจากได้รับไปโดยตรงโรคปอดมะเร็งปอดอันนี้ชัดเจนเพราะว่าเขาสูดดมทุกวันทีนี้ถ้ากลับมาถามว่าในบ้านเรากฎหมายเนี่ยมันยังไม่มี คนควรจะทำนั่นแหละที่ผมเห็นแต่ว่ามันยังไม่มีผลได้เห็นผลกระทบ แต่ตัวกับตัวบุคคล ชัดเจนเท่าไหร่ไง
การรณรงค์ให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสารพิษที่ปะปนอยู่ในวัสดุก่อสร้าง นอกจากจะมีส่วนช่วยให้คุณภาพชีวิตที่ของช่างรับเหมาก่อสร้าง และตัวเจ้าของบ้านดีขึ้นแล้ว สังคมโดยรวมก็จะตื่นตัว และระมัดระวังพิษภัยที่แอบแฝงมากับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานอีกด้วย ทีมข่าวจริง Springnews รายงาน